โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ทางทีมงานโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์แล้วก็โรงกลึงสันติการช่างนะครับ ได้มาทำการจัดส่งโรตารี่รุ่น เอฟ ที อาร์ นะครับ ตัวนี้ตัวเมตรหกสิบนะครับ ให้กับทางคุณลูกค้าคุณลูกค้าได้ทำการจัดไฟแนนซ์กับทางสินเชื่อศักดิ์สยามนี่ครับ ราคาตัวเมตรหกสิบตัวนี้อยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ นี่ครับ ตัวเมตรสี่จัดส่งที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ จังหวัดขอนแก่นนี่ครับโรตารี่ F รุ่น เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เรากำลังรอทางคุณลูกค้ามานะครับ เมื่อวานทางคุณลูกค้าได้เข้ามาทำเรื่องติดต่อกับทางสินเชื่อศักดิ์สยามไว้ครับ ตอนนี้เราได้ทำการมาเตรียมรอคุณลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอพบกับคุณลูกค้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ทีมงานโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ แล้วก็โรงกลึงสันติการช่างนะครับ ได้มาทำการจัดส่งนะครับโรตารี่รุ่น เอฟ ที อาร์ นะครับ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ ให้กับให้กับนางแสงจันทร์ภูจำปานะครับ หรือคุณแม่ของน้องนะครับที่ตำบลสำโรงอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ใส่กับรถไถรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ นี่ครับ แอล สี่ นี่ครับรุ่นนี้ใส่กับรถไถตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำน้องเลยครับว่าแต่ละอย่างอุปกรณ์เป็นไงครับ ที่มีแบบใหม่ถ้ารุ่นธรรมดามันก็จะเป็นจุกเกลียวใช่ครับตัวจุกสองตัวนี้มันถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นจุกยางมันจะชอบหลุดหาย ใช่ครับ เวลาแรงดมแรงดันอากาศเนี่ยมันมา มันหลุดหาย เราอันนี้เลยทำเป็นจุกเกลียวของตัวนี้ แล้วก็หัวเกียร์นี่ หัวเกียร์ใหญ่เป็นระบบเฟืองระบบเฟืองเฉียงลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัส ดูมันจะถึกทนกว่าเดิมแล้วก็เนี่ย มันจะมีตาแมวให้เราดูเอาไว้ดูน้ำมันได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ก็พอมันเริ่มดำเริ่มอะไรเราค่อยเปลี่ยนก็ได้น้ำมัน
ทุกสามร้อยชั่วโมง
ใช่ทุกสามร้อยชั่วโมงน้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบแล้วก็ฝั่งนี้ระบบห่องโซ่เป็นระบบตั้งโซ่อัตโนมัติ มันเป็นสปริงเร่งโซ่อยู่แล้ว เราก็ต้องมาคอยปรับการตั้งโซ่เติมน้ำมันกับเติมนี่ เติมเข้าเติมแค่ประมาณนี้เนี่ยให้มันล้นจุกเนี่ยออกมา เปิดจุกนี่ไว้แล้วก็เติมให้มันล้นจุกนี่พอล้นจุกนี่แสดงว่าใช้ได้แล้ว เวลาถ่ายน้ำมันกันนี่จุกตรงนี้ข้างล่างนี่ครับ แล้วก็ขาตะกี
ครับเป็น
กับเวลาใช้งานเราก็ปรับเอาสองรูนี้ขึ้น เพราะว่าอันนี้พี่ปั๊บแบบตั้งไว้ก่อน ตั้งบ่ให้ใบมันโดนพื้น
ครับ
นั่นแหละครับนี่คันเวลาเราที่ถอดล่างถอดอะไรอย่างงี้ไม่ได้ใช้งานนานๆหรือลงนาเสร็จแล้วเราก็มาถอดตั้งแล้วก็ค่อยล่างก็ได้ แล้วก็ข้างหลังนี่ฝากระโปรงสองชั้นนี่ ตรงที่เขาเสริมมานี่อีกชั้นหนึ่งมันจะอยู่ตรงขานี่พอดี เราก็ปั๊บได้เวลาล่างเราปั๊บขึ้นมันปั๊บได้สี่ระดับนี่ปั๊บได้หมดเลย แล้วก็ฝากระโปรงนี่เป็นรุ่นใหม่ เป็น S curve นี่มันจะเป็นโค้งจะปาดดินเรียบกว่าเดิมแล้วก็
ถ้าเรื่องอะไรนี่โทรหาร้านเลยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโทรเข้าทางบริษัทถ้ามีตรงไหนเสียหายอะไรเสียหายเนี่ยเราโทรเข้าบริษัทได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาสอบถามเราได้นะครับที่โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์
ครับ
แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้านะครับแล้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับโรงงานมันจะเป็นหัวน็อตธรรมดามาอันนี้พี่มาตาบใส่เป็นหัวจุกอัจจรบีเติมน้ำมันเกียร์มาให้เรียบร้อยเป็นน้ำมันหนืดพร้อมอันนี้คือทุกอย่างนี่คือพร้อมลงนาเลย
ครับ
พร้อมมาพร้อมใช้งานเลย อันนี้ลูกปืนก็เป็นลูกปืนใหญ่กว่าเดิม
ครับ
ถึกทนกว่าเดิมส่วนในขาสกีอันเนี้ยเราลด กันเสื้อมันอะกันเสื้อมันสึกหรออันนี้ก็มากันขาสกีนี่ก็เสริมมาอีกนี่ แล้วก็ด้านนานี่ ด้านนาใบ ใบกับจีหนาเจ็ดมิล ใบนาพิเศษคันรุ่นเก่าๆกับจีหนาแค่ประมาณหกมิล ประมาณนี้อันนี้เจ็ดมิลกับจีหนาครึ่ง
ถ้าถ้าจะเปลี่ยนใบนี่โทรหาบริษัทได้เลยไหมครับ
ใช่ครับโทรโทรเข้านี่มันจะมีเบอร์ฝ่ายอะไรเบอร์อะไรหมดเลยแล้วก็มาที่ นี่ครับ ประกัน อันนี้เป็นแผ่น template จากทางบริษัทรับประกันสินค้าของแท้แน่นอน มันว่ามันจะเบอร์ number นี่มันจะ ตามตัวมันเลยของสินค้ามันแล้วก็ประกันเรามีการรับประกันหนึ่งปี จากทางฟาร์มเทคเสียหายตรงไหนอะไรยังไงพังโทรเข้ามาสอบถามได้นี่เขาจะมีเบอร์ service center นี่เบอร์มีเบอร์ฝ่ายเทคนิคมีเบอร์ฝ่ายอะไรอะไรตรงไหนเสียหายปุ๊บเราโทรไปบอกเขาเขาก็จะส่งอะไรตัวนั้นมา ถ้าเราเปลี่ยนเองได้เราก็เปลี่ยนแต่ถ้าเราทำเองไม่ได้แล้วก็ไปให้เนี่ยร้านช่างใกล้ๆให้เขาทำแล้วก็เอาค่าช่างค่าอะไรมาบอกเขาแต่เขาโอนเงินมาจ่ายค่าช่างเอาให้ นี่
ของแถม
แล้วก็ของแถม จะมีสลักสามตัวของแถมสลักสามตัวพร้อมยอย นี่ยอยมาพร้อม แล้วก็จะมีเสื้อจากทางบริษัทหนึ่งตัวนี่เสื้อฟาร์มเทค หนึ่งตัวแล้วก็เสื้อจากทางร้านนี่โคกหินตั้ง นี่เสื้อจากทางร้าน นี่จะมีประมาณนี้
เดี๋ยวรับประกัน
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกัน พี่มันจะมีใบหนึ่งส่งคืนบริษัทอีกใบหนึ่งให้เราเพื่อเป็นคู่กันไว้สัญญาคู่กันไว้เวลาเสียหายอะไรเราก็เอาตัวเนี้ยเป็นตัวยืนยัน
ครับ
นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ โรตารี่ตัวนี้เงินไม่ถึงเงินไม่มีนะครับเข้าไปผ่อนกับทางสินเชื่อศักดิ์สยามได้นะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่มาจากสินเชื่อศักดิ์สยามเหมือนกันนะครับ
ถามราคาดาว
ของน้องเข้าไปทำเรื่องผ่อนกับทางสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับของน้องวางดาวที่เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งหมื่นครับ
วางดาวที่หนึ่งหมื่นผ่อนเดือนละ
พันเก้า
เดือนละพัน
พันพันหกร้อย
พันหก
หนึ่ง วางวางดาวที่หนึ่งหมื่นผ่อนเดือนละหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับสบายกระเป๋านะครับราคานี้คุ้มๆนะครับ
พัน
พร้อมใช้ลงนาได้เลยนะครับ แล้วก็พี่อยากถามว่าเราไปเจอ คลิปหรือไปเจออะไรจากช่องทางไหนทำไมถึงกล้าโทรมาสั่งจากพวกพี่มีความไว้วางใจยังไงบ้าง
ครับแป๊บนึงแป๊บนึง
เจอโคกินตั้งต้องแทรกเตอร์ต้องแทรกเตอร์ครับ
อืม อืม
แล้วก็ TikTok ครับ
อืม เข้าเข้าไปดูนานยัง เข้าศึกษานานอยู่ไหมหนอ
พอสมควรครับ
อืม
อืมนั่นแหละครับ อันนี้น้องเขาได้มีการศึกษาข้อมูลจากทางร้านเรา แล้วก็มีความเชื่อใจว่าร้านเราส่งจริงแน่นอนนะครับ สั่งเมื่อวานวันนี้เราส่งถึงที่เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
อืม
ใส่อยู่บัวใหญ่ติอยู่ไส